อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับที่คลิปนี้ผมก็จะไปทำการนะฮะไล่ล่าเจ้าไซคอบกันดีกว่าเพื่อจะเอาดวงตามันนะฮะก็ดวงตาของไซคอบนี่มันมี skill พิเศษนะฮะผมโคตรชอบเลยก็คือถ้าเกิดเราถืออยู่นะฮะพวกศัตรูอะมันจะตีเราไม่เข้านะฮะก็จะได้โคตรดีเลยแล้วก็นี่คือเป็นบ้านของเจ้าแอฟริแดนะฮะแล้วก็ จะมีเป็น บ้านของเจ้านี่ฮะฟอร์แอดนะฮะก็คือตอนนี้คือยังเป็น baby ฟอร์แอดอยู่นะฮะต้องใช้แบบต้องให้พวกอาหารให้มันกินนะพวกเนื้อไก่สดๆนะฮะแบบนี้เลย ก็รอให้มันโตก่อนแล้วกัน นะฮะ มันโตแบบยากมากอะ่ะมันโตช้านะฮะ โอเคนั้นก็เราจะทำการนะฮะไปไล่ล่าเจ้าไซคอบกันดีกว่าทำไมรู้สึกกระตุกนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไอ้พวกนี้เกิดหรือเปล่านะฮะ มันเกิดได้ไงวะเนี่ยไอ้ปลาหมึกพวกนี้นะฮะ ตรงน้ำแบบเป็นน้ำเล็กๆแบบเนี้ย ผมแบบงงเลยนะฮะโอเคนั้นก็ไปกันเลยดีกว่านะฮะ ตรงนู้นคือเป็นหนอนของผมนะฮะเป็น dead worm ผมเองนี่เลย ก็มาอยู่ตรงซ้ายตรงนี้นะฮะ เนื่องจากก็คือมันน่าจะแบบเดินไปทั่วนะไอ้ dead worm มันนี่ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีพวก monster นะฮะจะมาตีผมคือมันจะตีเลยนะ dead worm นี่แบบมันจะปกป้องผมนะฮะถ้าเกิดมี monster อยู่แถวนี้นะฮะแต่ว่ายกเว้นเจ้าบาราโคนะฮะเพราะว่าไอ้บาราโคนี่มันเป็นมนุษย์นะฮะ นั่นก็เก็บเนื้อก่อนละกันโอเคฮะมันฆ่าหมูดีกว่าตรงนี้นี่ไงมีหมูหนึ่งตัวสองตัวนะฮะ แล้วก็ไซคอบก็คือผมเจอมันอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเลยนะตรงที่ผมตายฮะเพราะว่าผมอัดไปแล้วแต่ว่าคลิปคือมันเด้งนะฮะเกมมัน crash ก็เลยแบบต้องมาอัดใหม่นะฮะซึ่งตอนนี้คือแบบหัวร้อนมากๆเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรละกันหวัดดีพวกหมูนะฮะ เราจะทำการนะฮะเดินไปละกันเพราะว่าถ้าเกิด warp ไปนี่มันอาจจะ crash อีกก็เป็นได้นะฮะ มันเป็น bug หรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นที่ map นะพี่ mod map ที่ผมลงเนี่ย เพราะว่า mod map คือน่าจะ bug นะฮะ นั่นก็ผมจะไม่ทำการ warp นะครับเพราะถ้าเกิด warp นี่แบบหลุดแน่ๆนะฮะเกม อย่าเพิ่งมีมังกรนะแถวนี้คือมันมีมังกรอยู่หนึ่งตัวที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็ มี cockatrice ปะเนี่ย <laughs> น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ cockatrice นะฮะ โอเคไปไป ตรงนี้มีไซคอบหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอเช็คของก่อนแล้วมีเป็นโล่นี้อยู่ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไร เสียง cockatrice เหรอเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลังเหรอ ตรงนี้ ไม่น่าใช่นะฮะ ไม่มีว่ะ น่าจะหูฟาดไปเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไปทราบได้นะฮะ ตัวนี้คือรังมังกรไม่เอาเราไม่ไปนะฮะ จุดเราตายคือตรงนู้น มันจะมีไซคอบอยู่แล้วคือไซคอบนี่แบบมัน damage แรงมากครับถ้าเกิดมันจะมีท่าแบบท่าจับเรากินน่ะนะฮะแบบ damage โคตรแรงนะฮะแรงมาก ประมาณสักลดประมาณสัก4หัวใจครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วทางนี้อ่ะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกบาราโคก่อนละกันนะมันแบบ <laughs> มันแหลกนะพวกนี้แบบแหลกมากเลยโอเคยิงไปเลยตายนะฮะธนูโคตรแรงเลยเอาคือไอคนนี้ <laughs> มันสะท้อนนะมันมีโล่อยู่นะฮะมันต้องยิงด้านหลังมันฮะไอคนนี้แล้วก็ยิงไปเลยเรียบร้อย drop ปะหน้ากากไม่ drop ว่ะไอตัวนี้ อีกตัวนึงอะ drop ปะเนี่ยนาย นี่ไงยิงไปเลย drop เป้า เฮ้ย drop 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 โอเคเก็บอะเก็บ <laughs> เอาแบบสะสมเอาไว้นะฮะ นั่นก็ไปทางด้านหน้าแล้วกันนะฮะ ไปหาเจ้าไซคอปกันดีกว่า ขึ้นไปเลยชึบโอเคตรงนี้มีเวลตกด้วยเก็บเวลก่อนละกันนะฮะ ไซคอปอยู่ไหนเนี่ยมีแต่บาราโคเต็มเลยด้านหน้าอีกแก๊งหนึ่งฮะ งั้นก็ขอเคลียร์ก่อนละกันนะ โอเคฮะ สวัสดีพวกนายยิงไปเลย ไอ้คนนี้ตายเฮ้ยไม่โดน โอเคฮะเรียบร้อย เฮ้ยนี่ <laughs> มันสะท้อนน่ะนะฮะอีกคนหนึ่งตรงนี้เฮ้ยหน้ากากหน้ากากตรงนี้หน้ากากเก็บเป็นของหัวหน้าชนเผ่าดีกว่า เฮ้ยยิงไปเลย แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่มันมีโล่นะฮะ มันต้องยิงด้านหลังมันอะยิงข้างๆสิเฮ้ยเอ้ามันรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมจะยิงมัน <laughs> มันหันมาบล็อกเลยฮะโอ้แม่งโคตรฉลาดเลยนายนะฮะ ไม่ยิงก็ได้วะเปลืองกระสุนนะฮะ โหมันหันมา เฮ้ยนั่นไงไซคอปเจอแล้วฮะนั่นน่ะ นี่ไงไอตัวนี้ไงทำไมเขาเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเลยมันวิ่งไวมาก เย้ยเย้ย ชิบกายแล้วชิบกายแล้ว <laughs> มันมาแล้วฮะ ตามมาปะเนี่ย โอเคฮะมันไม่ตามมาดีกว่ามันกินเจ้าปลาโคอยู่ฮะนั่นก็ ยิงฟรีแล้วกันแม่ง <laughs> generate ไม่ถึงอีกแล้วนะฮะตรงนี้มันไกลเกินหรือเปล่าเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนหนึ่งนัดนะฮะตามปะตามปะมาปะมาปะ เลือดมันตั้ง150เลยนะฮะโคตรเยอะเลยแต่ก่อนนะเตรียมเป็นทรายแล้วกันเอามาต่อตัวขึ้นไป <laughs> มันสามารถทำลายบล็อกได้นะฮะ โอเคถึงแม้เราจะขึ้นต้นไม้มันก็สามารถทำลายต้นไม้ได้นะฮะผมโดนมาแล้ว <laughs> นะฮะโอเคขึ้นไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วขึ้นไปสิโคตรเสียว มันตีแรงนะฮะโคตรน่ากลัวเลยโอเค ประมาณนี้แหละ มา นายมองใครอยู่อะเพื่อนฮึยิงไปเลยฮะโดนหนึ่งนัด นี่ไงยิงไป มันไม่เห็นนะฮะสวยเลยสวยเลยเห็นปะเนี่ยนาย เฮ้ยมันไม่เห็นนี่หว่าเอางานนี้นะฮะได้เลย ยิงเข้าไป <laughs> ชิวๆนะฮะอยู่บนนี้ชิวมากเลย โอเคโอเค ยิงตาไปสิ มันจะมีตอนที่ยิงตาคือตามันจะบอดนะฮะมันโคตรเท่เลยนะฮะจะทำได้ปะเนี่ยยิงไปฮะ แล้วก็เฮ้ยผมว่าผมลงมาดีกว่าว่ามันไม่สู้เลยอ่ะมันไม่มาหาเลยอ่ะ มันไม่ใจเลยฮะไซคอปอ่ะ งั้นก็ลงไปเลยแล้วกันมาลงไปลงไปลงไป <laughs> หาเรื่องตายอีกแล้วฮะตอนนี้ มันต้องแบบตื่นเต้นไงมันต้องแบบให้ตื่นเต้นนะในคลิปมาเข้ามาเข้ามา มันติดต้นไม้ปะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ยเฮ้ยใกล้ใกล้มากโหมีการแบบคำรามโอเคฮะยิงยิงยิงไปเลย เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ามันไม่ตีนี่หว่าเดี๋ยวกันนะมันตีไม่ถึงนะฮะเรียบร้อย drop ตาปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ drop ตา ไม่ drop กระโหลกด้วยโอ้โหแม่ง drop มันโอกาส drop คือมันยากมากนะฮะมันเป็น rare drop เลย ไม่ drop ว่ะ ผมมาต้องหาใหม่อีกแล้วเนี่ยฮะ โอ้ my god โอ้ย แต่ก่อนนะใกล้มืดแล้วในเกม มีแต่ชนเผ่าบาราโคตรงนี้อยู่กัน3ตัวนะฮะ สวัสดีพวกนายเฮ้ยนายอย่าไปตีสิอย่าไปตีหมูนะฮะมันจะ item มันจะตกนะฮะมัน lag มากเลยนี่ไงให้เรียบร้อย <laughs> เก็บมีหน้ากากปะ หน้ากาก drop ปะเอ่ยเฮ้ย drop นี่ไงเป็นหัวหน้าชนเผ่าฮะ เป็นหน้ากากที่เพิ่มอันนั้นแบบว่าไอ้ขุดไว้ปะไม่รู้ฮะ ไม่ทราบได้แต่มันจะมีหน้ากากไอ้ เพิ่ม strength ด้วยนะฮะจัดว่าโคตรดีโคตรเด็ดเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนนะฮะ โอเคเราจะทำการนะฮะเดินหาดีกว่าตรงนี้จะมีไซคอปเกิดไม่ได้ไม่ได้ Enderman เกิดนะฮะตรงนี้ ก็ถ้าเกิดคลิปมันมืดเกินก็ขอโทษกันด้วยละกันนะฮะเอ้ยนี่มัน cockatrice นี่หว่าเอ้าอ๋อไอตัวนี้ที่ผมตอนนั้นที่ผมเดินมาแล้วผมแบบ <laughs> ได้ยินเสียงมันไงนี่ไงตรงนี้นี่หว่า แต่ว่ามันสามารถจับได้นะฮะ cockatrice ก็คือเราต้องจ้องหน้ามันแบบนานๆนะฮะซึ่ง <laughs> มันอันตรายมากนะในการจ้องหน้ามันนานๆมันต้องมีแอปเปิลทอง enchant ในการแบบมา tame มันนะฮะ โอเคแม่ง damage แรงมากผมจะไม่ฆ่าไอ้ตัวนี้ฮะเอาไว้แบบเอามา tame ที่หลังแล้วกันเผื่อแบบ <laughs> จะเสกแอปเปิลทอง enchant มา tame มันนะฮะ มันแบบเลี้ยงแบบเป็นแบบหมานะฮะแบบนั้นเลยนะฮะมันจะช่วยเราแบบตีด้วยนะฮะ จัดว่าดีมาก skeleton ด้านหน้าหนึ่งตัวเราต้องการเป็นลูกศรนะเพราะว่าลูกศรคือใกล้หมดละตอนนี้ มาเลย เราบล็อกได้นะเพื่อนเรามีโล่ตอนเนี้ย ยิงมาเลย ตีตีเข้า5 damage ทำไมมันเข้า5 damage ไม่ได้ดาบอันนี้ โอเคบล็อกไว้ฮะแล้วก็ตีตีไม่โดนด้วย โอเคฮะได้อยู่โอเคเก็บมาเลยละกัน แล้วก็ตรงนี้มี cockatrice อีกไหมเนี่ย <laughs> เก็บตีแกะเลยละกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ทำไมมีไฟวะ อ๋อตรงนี้มันมีมังกรนี่หว่าลืมไปนะฮะเอ้ย มันจะมาปะเนี่ย นี่ไงเป็นรังมังกรตรงนี้เฮ้ยเอานี่ไงมาแล้วฮะ เย้ยเย้ยมังกร <laughs> เฮ้ยไอตัวเดิมปะเนี่ยที่ผมแบบเคยไปขโมยไอ้นั่นอะของมันอะ <laughs> หรือเปล่าวะผมว่าใช่แน่นอนไอตัวนี้ไอตัวแดงเนี่ยนะมังกรไฟเนี่ย ตามปะไม่ตามมานะมีแต่ creeper ตามมาหนึ่งตัวนะฮะ โอเคแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ กินก่อนละกัน มา creeper ไม่ต้องตามเลยนายอ่ะ โอเคฮะไม่ตายด้วย ตีไประเบิดก่อนนะฮะ ไม่ได้เลย โอเคกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยมังกรอย่าตามมานะอย่าบินมาตามที่บ้านนะแม่งบ้านพัง <laughs> นะฮะต้องระวังดีๆเลย ตรงนี้มีน้องหมูอยู่แล้วก็มีบาราโคตรงนั้นแล้วก็มีไฟตรงนั้นด้วย <laughs> เป็นไฟจากมังกรแน่ๆนะฮะตรงนู้นน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งแหลกซี่ผมแบบจะเดินนะเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งไปนี่มันอาจจะแบบ crash ก็ได้มันโหลด map ไม่ทันนะฮะ มันโหลดพวกม็อบไม่ทันไงเพราะว่ามันมืดแล้วมันพวก monster มันเกิดนะฮะ แถวนี้ อย่าเพิ่งมีตัวอะไรแปลกๆเกิดนะมีแต่ไอ้ตัวนี้ฮะเฮ้ยหนอนแล้วนี่หว่าหวัดดี death worm ของเรานะฮะเฮ้ยเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันจะตีพวก monster ตัวอื่นด้วยนะฮะเดี๋ยวรอให้ไอ้ตัวนี้เดินมาก่อนละกัน ตีหรือเปล่าโอเคฮะแต่ต้องลองดูเฮ้ยแม่มดนี่หว่าด้านหน้า มานายมาเลย ไอ้ฮัสนะฮะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตี <laughs> เดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามันต้อง ผมโดน damage อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคเรียบร้อย <laughs> ตายห่าเลยฮะนี่ไงมันช่วยเราโจมตีด้วยฮะ death worm ของเราอ่ะ โคตรดีเลยฮะดีมากอ่ะ แล้วแม่มดนะ witch นะหวัดดีเพื่อนแม่มด ทำไมนายมาเกิดตรงนี้ล่ะเฮ้ยมันเอาฮะมันมี speed โอ้โหมันวิ่งไวนี่หว่า เฮ้ยมัน พ่นน้ำยาที่ใส่ฮะมัน <laughs> น้ำยาไอเดินช้าโอเคฮะ เฮ้ย death worm จัดการเลย death worm จัดการเลย death worm เพื่อนจัดการเลยเอา เดี๋ยวก่อนนะกินก่อนแล้วกัน เอาให้โดนเรียบร้อยโดนกัดโดนกัดกัดแรงมาก death worm เรียบร้อยตาย <laughs> เฮ้ย death worm นี่โหดมากเลยฮะมันกัดโคตรแรงอ่ะ แล้วมันก็ฮิวเลือดด้วยฮะ death worm อ่ะเนี่ยโคตรดีเลย โหนายแบบดีมากเลยเพื่อน เอาไปไหนเอาไปกัด <laughs> แมงมุม เรียบร้อยตายเลยฮะ โอเคเฮ้ยมันยังไม่ตายด้วยว่ะแมงมุมอ่ะเรียบร้อยตาย <laughs> ตายของจริงนะฮะ เลื้อยไปไหนก็ไม่รู้ฮะ ตัวแบบใหญ่มากเฮ้ยไปกัด creeper มันอ่ะเอ้า มันสู้ creeper นะฮะเรียบร้อย creeper ตาย <laughs> เฮ้ยโคตรดีเลยฮะ death worm ช่วยแบบปกป้องอาณาเขตแถวนี้ได้ดีที่สุดแล้วมั้งนะฮะ เจ้า death worm ตัวนี้ดีมากโอเคไปอาละวาดตรงนู้น <laughs> ไปตีพวก monster ตรงนู้นแล้วฮะ death worm เรา มันโคตรดุเลยฮะโอเค แล้วก็ปิดประตูบ้านด้วย แล้วไก่ผมก็ยังอยู่ดีนะไอตัวนี้ฮะ มีแค่ตัวเดียวไก่คือมันฟักออกมายากนะฮะ นั้นก็ขอนอนก่อนสักตื่นนึงละกันนะฮะให้มันเช้า <laughs> เพราะว่า monster มันเกิดเยอะนะฮะตอนกลางคืนมันจะ lag มาก โอเคเช้าแล้วตอนนี้ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือจะทำอะไรดีนะ เราต้องไปหา Cyclops อีก <laughs> เพราะว่าในคลิปนี้คือผมก็จะกะว่าจะแบบต้องให้ได้นะฮะ Cyclops Eye ให้ได้เลยเป็นดวงตาของ Cyclops อะ ไม่รู้จะได้เปล่า <laughs> มัน drop ยากนะฮะ drop ยากมากแล้ว death worm ผมมา ไปไหนไฟใน death worm อ๋ออยู่นู่นหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นหางแวบๆหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ หรือว่าตรงนี้หรือเปล่า หวัดดี อ๋อนู่นไงฮะเจอแล้ว ไปทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย death worm อะ มันน่าจะตีแมงมุมปะเนี่ยโอเคฮะมันจะตีแมงมุมนี่หว่าแต่มันติดอะไรก็ไม่รู้ ก็คือว่าไอ้ม็อบของ Dead Worm มันชอบติด bug ไอ้พวกนี้นะฮะแบบ bug เยอะมากเลย Dead Worm ในเวอร์ชันของ 1.9.1 นะใน mod ของ Ice and Fire นะฮะ แต่ว่า mod Ice and Fire นี่มันก็ถึงเวอร์ชัน1.16 แล้วมั้งนะฮะตอนนี้โอเค เลือด Dead Worm ผมอยู่ที่ 32 นะฮะซึ่ง มันไม่โจมตีเจ้าบาราโคนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะโอเคฮะนั่นก็จะไปทำการนะฮะหาเจ้าไซคอปละกันโอเคขอตัดคลิปก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะ มาแล้วก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยละกันนะฮะมาเจอกับเจ้า mermaid นะฮะแถวนี้ ก็ที่ผมเจอคือน่าจะอยู่ตรงนี้ไงด้านหน้าเลยฮะไซคอป มันจะมาพร้อมกับแกะ2ตัวนะฮะนั่นไงมีแกะด้วย หวัดดีนายไซคอป เราอยากได้ดวงตาของนายอะเพื่อนนายจะ drop ให้เราปะเนี่ย มันยังไม่เห็นผมฮะมันต้องเข้าใกล้กว่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเข้าใกล้เกินไปก็อันตรายเหมือนกันนะเจ้าไซคอปตัวนี้นะฮะ โอเค มาเลยนายเราขอเปิดก่อนได้เปรียบแล้วกันเอายิงไปสิแหลกแหลกนะฮะ เฮ้ยมันมาละมันมาละ เฮ้ยอย่าแหลกแถวนี้สินะฮะอย่าแหลกตอนนี้ โอเคมาโหมันโคตรใกล้เลยฮะ นี่ไงล่ะยิงไปเลยเอาแหลกอีกแล้วฮะ โอเคมายิงไป ยิงตาสิมันจะตาบอดปะ <laughs> ต้องลองทำดูนะฮะโอเคโดนเต็มๆงานนี้ โอเคมาเป้ามาเป้านายข้ามมาเป้า <laughs> มันน่าจะไม่ข้ามมาปะเนี่ยฮะโอ้โหไม่ใจเลยเพื่อนไม่ใจเลยนะฮะไซคอป มาป่ะมาป่ะมาสิมาสิมาสิ ไปเดินหมุนอยู่ตรงแกะของตัวเองนะฮะ มันติดแกะปะเนี่ยผมว่าติดแกะแล้วฮะงานนี้ นี่ยิงตรงตามาเลยเล็งตามัน หันมานั่นแหละไม่โดนว่ะแต่แป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะโอเคฮะเอาให้มันมองไม่เห็น ยิงไปเลยเดี๋ยวก่อน นั่นก็ผมจะทำการนะฮะยิงตรงนี้ แล้วก็ยิงแกะมันนี่เรายิงแกะนายแล้วเพื่อนนี่ไงตายไปแล้วฮะเอายืนนิ่งแล้วงานนี้อ๋อมันตาบอดนี่หว่านี่ไงนะฮะมันจะยืนนิ่งเลย แล้วตามันก็จะปิดนะฮะมีเลือดด้วย <laughs> ผมเป็นโคตรเท่เลยฮะ มันยืนนิ่งเลยว่ะเฮ้ย เป็นไปได้เหรอเนี่ยมันยืนนิ่งแล้วมันจะตีผมปะเนี่ยถ้าเกิดผมเข้าไปใกล้มันไม่รู้นะฮะอันนี้คือผมไม่รู้ มันต้องลองดูหรือเปล่า <laughs> นะฮะหาเรื่องตายอีกแล้ว เฮ้ยเอาจะเอาหรือเปล่าเพื่อนไซคอปโอเคฮะเข้าไปตีแล้วกันเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่ฮะมันยกผมกินเลยดีกว่า damage มันโคตรแรง แรงมากอ่ะ โหมันโจมตีได้นะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่เดินแล้วมันจะแบบอยู่นิ่งๆเลยมันตาบอด <laughs> นะฮะนั่นก็ ยิงไปเลยให้ได้ก่อนนะ มันจะ drop ปะเนี่ย drop เลยนะดวงตานายอ่ะกับหัวก็ได้นะฮะ โอเค drop เป้าอีกทีนึง เรียบร้อยนะฮะ มันไม่ drop อ่ะมัน drop แต่เนื้อแกะหรือเปล่า <laughs> มัน drop แต่เนี่ยไอ้ขนแกะนะฮะทำไมไม่ drop พวกกะโหลกนะฮะกับ ดวงตาของนาย <laughs> แม่งไม่ drop ว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยต้องไปหาใหม่อีกแม่งหายากมากไซคอป <laughs> ต้องเดินอีกนานเลยฮะโอ้โหแม่งไงโคตรเหนื่อยแล้วคลิปนี้แต่ก็ไม่เป็นไรสู้ๆแล้วกันนะฮะ แม่งเหนื่อยมากนะฮะการทำคลิปแต่ละคลิปของเกม Minecraft นะฮะ นี่มันทำอะไรกันวะเนี่ยเต็มแล้วฮะ แล้วก็ตรงนี้ไอ้ Sentinel มันชื่อว่า Sentinel นะฮะไอ้ตัวนี้ ไอ้ <laughs> ตอนแรกคือผมอ่านว่าเซนตี้ เซนเทียนแต่นั้นอ่ะผมอ่านว่าเซนเทียนแต่มันชื่อจริงๆคือมัน Sentinel <laughs> นะฮะโอเค ไปหาเจ้าไซคอปกันดีกว่านะฮะ ตรงนี้ก็โอ้โหอยู่กันเต็มเลยตรงนี้ฮะ แล้วก็ไอ้ Sentinel ตรงนี้กำลังพังตัวอยู่เป็นทรายอยู่นะฮะ ผมจำได้ว่าไซคอปมันจะมีแถวนี้อยู่อีกสักหนึ่งตัวหรือเปล่านะฮะที่ผมแบบเดินมานะฮะแล้วก็ตรงนี้กระต่าย drop ป้าเป็นเท้ากระต่าย drop เป้า น่าจะไม่ drop <laughs> อันนี้ก็ drop ยากเหมือนกันนะไอ้เท้ากระต่ายเนี่ย นั้นก็นี่มัน Sentinel อีกแล้วฮะกำลังตีกระต่ายนะฮะ ตรงนี้มีแกะด้วยจะมีไซคอปปะเนี่ยวิแกะเยอะมากอะ โอเคฮะโอเค ไซคอปอยู่ไหนเอ่ย เรามาแล้วนาย มีบ้านแถวนี้ ต้องวิ่งหาดูนะฮะ ว่าจะเจอหรือเปล่า ก็ไม่เจอเหมือนกัน <laughs> หายากอะ แถวนี้ก็มีแต่พวกวัวกับหมูกับแกะนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นก็ไม่มีเหมือนกันเฮ้ยผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีไม่ใช่หรอว่าคนละที่กันนะ <laughs> ผมอาจจะจำผิดที่ก็ได้นะมันเหมือนกันอะ ตรงนู้นก็เป็นจุดที่เราตาย <laughs> นะฮะ น่าจะไม่ใช่หรือเปล่าตรงนี้อ่ะไม่มีนะฮะ อยู่ไหนฟะเนี่ยไซคอปนะฮะ ต้องเดินหากันต่อไปนะฮะตอนนี้ <laughs> ไม่หายากมากเลยไซคอปเนี่ยมันเกิดยากนะมันแบบมีโอกาส spawn เกิดยากมาก ตรงนี้มีปะ มันก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะแล้วทางงู้นนะ ทางงู้นมีปะเอ่ยนะฮะ ผมแบบไม่กล้าวิ่งเพราะว่ามันจะ crash ในเกมมันจะ crash นะฮะก็เลยแบบไม่กล้าวิ่งสักเท่าไหร่นะฮะลิ้นชอบพันกันไปเลยแหละโอเคเฮ้ยนี่มัน มีพีระมิดด้วยเหรอตรงนี้นะฮะเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยมันต้องมีของดีป่ะเนี่ยในนี้เอ้ยมันต้องไปดูนะฮะ อาจจะมีของดีก็เป็นได้นะในนี้ โอเคมาทางเข้าคือตรงนี้นะฮะ แต่ว่ามันมีกับดักอยู่ต้องระวังกับดักด้วยมันเป็นระเบิดนะก็ต้องขุดแถวนี้ปะโอเคฮะมา ขุดลงไปเลย โอเคนี่ไงล่ะเจอแล้วฮะ มันมีกับดักอยู่ต้องมาทางนี้ฮะผมกลัวแบบ item คือมันไปตกตรงไอ้เนี่ยตรงที่มันเป็นที่เหยียบ มัน <laughs> จะระเบิดตู้มนะผมเคยแบบโดนแล้ว แต่ว่าครั้งนี้คือต้องระวังดีๆเลย มา โหมืดตึบนะฮะโคตรมืด <laughs> มืดมาก ขุดทางนี้ดีกว่า โอเคฮะแล้วก็ ขุดตรงนี้ชึบขุดตรงนี้ดีกว่าโอเคฮะมา ไม่มืดมากโอเคไฟมา ปิดไปเลยแล้วก็เก็บไอ้นี่มาที่เหยียบนะฮะ โอ้ยนี่ไงโอ้โห diamond กับ emerald นะฮะ เอามาเลยมีอานม้าด้วยสุดยอดต้องการนะอานม้าเนี่ย เก็บมาแล้วก็อันนี้ bone ไม่เอาฮะเป็น bone ธรรมดาเรามีเยอะมากเลย โอเคแล้วก็อันนี้อ่ะเฮ้ยโอ้โห golden apple enchant ด้วย เฮ้ยเอาอันนี้คือเอาเลยฮะอันนี้แบบโอ้ยแม่งของแบบล้ำค่ามากนะฮะ แม่งหายากแบบสุดๆอ่ะ โอ้แม่งได้ของดีว่ะ อันนี้ก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ทองเหรอไม่เอาอ่ะ แล้วก็ emerald นี่เอานะฮะเอาไว้แลกของกับ NPC นะฮะ แล้วก็ให้อานม้าเอ้ยไม่ใช่อานม้าเกาะม้านะฮะพูดผิดโทษที เริ่มเบลอร์แล้วโอเคผมจะขึ้นไปแล้วกัน แล้วก็มันมีระเบิดอยู่ตรงนี้นี่ไงแล้วก็โดระเบิดแล้วกันปล้นระเบิดไปเลยฮะเราต้องการ เอาไว้แบบเผื่อระเบิดตัว monster เล่นๆ <laughs> นะฮะ โอเคประมาณนี้เลยแล้วก็เราจะทำการนะต่อตัวขึ้นไปเลยแล้วกัน แบบนี้ชึบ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 เราไปแล้ว <laughs> ได้ของดีในคลิปนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถึงหาไซคอบไม่เจอนะแต่ก็ได้แอปเปิลทอง enchant มาก็ถือว่าดีมากเลย แล้วก็ออกทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ไปกันเลย ใกล้มืดจังวะเนี่ยในเกมนะฮะ เฮ้ยเอากระดูกมังกรนี่หว่าเฮ้ยนี่ก็ของดีเหมือนกันนะ เจอของดีเยอะมากคลิปนี้ โอเคนี่ทิ้งไปเลย <laughs> วางแม่งเลยฮะของเต็มของมันเยอะมาก เอ้ยแต่ก่อนขอกินแป๊บนึงให้มันไม่กินนะ <laughs> เมื่อกี้คือมันไม่กินนะฮะ เอากระดูกมังกรมาละกันโอเคเก็บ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 โอเคเก็บมาเลยได้เป็นหัวมังกรด้วยกระดูกนี่เก็บนะฮะ ได้มากี่อันเนี่ย19อันเลยทีเดียวนะฮะกระดูกมังกร โอเคถือว่าคุ้มแล้ว <laughs> ในคลิปนี้คือถือว่าคุ้มแล้วฮะมาเจอแบบของดีนะฮะเอาวางทำไมฟะเนี่ยโอเคเก็บมา เอาไว้ในตัวแล้วกันโอเคฮะแล้วก็เดินหาไซคอบต่อแล้วกัน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าไซคอบแม่ง ยังไม่เจอเลยเจอแต่กระต่ายนะฮะโอเคงั้นก็ไปกันต่อเลย โอเคทางนี้มีปะเนี่ยไซคอบน่าจะไม่มีนะฮะ โอเคตอนนี้คือผมก็ได้ทำการเจอไซคอบแล้วฮะซึ่งเมื่อกี้แบบเกม crash <laughs> ไม่เงยหัวร้อนมากโอเคฮะมา มันจะ drop ปะนี่ไอตัวเนี้ยคือผมแบบผมขี้เกียจหาแล้วอะถ้าเกิดมันไม่ drop ก็ผมจะทำการเสกของมาแล้วแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจหานะฮะมันมาแล้วมัน lag ด้วยตอนนี้เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆนะฮะ โอเคแต่แป๊บนึงนะขอขึ้นแป๊บนึงแต่มันตีนี่พังนะฮะ โอเคมา ยิงไปเลย ยิงไปเลย โอเคแล้วก็ยิงไปอีกฮะเฮ้ยมันตาบอดหรือเปล่าเนี่ยผมยิงโดนตามันเหรอมันนิ่งมากเลยฮะมันโคตรนิ่งเลยอะ สงสัยมันตาบอดนะฮะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ยิงไปเลยโอเคเฮ้ยแหลกแหลกเอ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วกดผิดกดผิดกดผิดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคนะฮะเอ้ย drop ด้วย drop ดวงตานี่หว่าเมื่อกี้คือมัน lag นะฮะมันกดเดินเองอะแม่งเอ้ยล่วงลงมาเกือบไปละเกือบแล้วฮะดีนะที่ฆ่ามันได้ก่อน เฮ้ยเราได้ของดีแล้วฮะในคลิปนี้แบบได้แต่ของดีนะฮะ สุดยอดไปเลย คุ้มค่าที่เกมหลุดไปเมื่อกี้ดีนะฮะ แล้วก็โอ้โหชุดเกราะไอ้รองเท้านี่พังไปแล้วนะฮะรองเท้าเหล็ก แต่ก็ไม่เป็นไรฮะคราฟได้ โอเคนี่ทิ้งไป <laughs> เฮ้ยได้นี่มาเป็น Eye of the Cyclops นะเป็น Cyclops Eye นะฮะ ก็คือมันสามารถทำการนะฮะถ้าเกิดเราถืออยู่อะพวก monster มันจะตีเราไม่เข้านะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบที่ OP มาก item มันนี้นะฮะ ซึ่งเราขอหาพวก monster ดุๆกันแล้วกันแถวนี้จะมีปะเนี่ยมีแต่หมูกับ <laughs> พวกวัวกับแกะนะฮะ นั้นก็ต้องเดินหาแถวเนี้ยว่ามี monster ที่มันแบบดุๆหรือเปล่านะฮะนั้นก็ขอตัดคลิปก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะ มาเอาเป็นหนอนละกัน Dead Worm นะฮะ มา ถือเจ้า Cyclops Eye แล้วกันโอเคฮะ Eye of Cyclops อ๋อไม่ใช่ว่า Eye of Cyclops นะฮะโอเคมาเลย นี่ฮะมันจะแบบตีแล้วไม่เข้านี่ไง <laughs> โอเคฮะไม่โคตร OP แต่ว่ามันมีอายุการใช้งานนะฮะเจ้า Cyclops Eye อันนี้ฮะผมเรียกว่า Cyclops Eye แล้วกันนะฮะมันเรียกง่ายดีนะฮะ โอเคก็นี่ฮะประมาณนี้เลย <laughs> พวก Dead Worm คือตีเราไม่เข้านะฮะจัดว่าดีจัดว่าเด็ดมากนะฮะ เฮ้ยนายเลียใครอะเพื่อน Dead Worm เลียไม่โดนหรอก <laughs> นะฮะเราสามารถเดินแบบชิวๆแล้วเดินแบบหนีได้แบบชิวๆเลยฮะจะ Dead Worm ตัวนี้ แต่ต้องรอมันไปที่แบบที่ดินดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่ทรายมันจะมุดดินนะฮะ โอเคตามมาตามมาตามมาเลยนาย Dead Worm <laughs> ตามมาเลยเพื่อน <laughs> ตามมาตามมาตามมานะฮะ โอเคมันขึ้นมาละ นี่ฮะมันเลียอยู่ตอนนี้มันเลีย เลียไม่โดน damage หรอกนะนาย โอเคฮะมันโคตร OP เลยว่ะไอ้ Cyclops Eye เนี่ยผมแบบโคตรชอบเลยโอเคนี่ไงถือปุ๊บมันก็ จะไม่ได้รับ damage นะฮะแล้วก็ยิงไปเลยแล้วกันตายแล้วก็ยิงไปฮะเอ้ย drop ไข่ด้วยเอ้ย lag lag อย่า crash นะเกมอย่า crash นะ โอเคฮะเอ้ยของเต็มแล้วก็เอาไปในนี้ทิ้งก่อนแล้วกัน โอเค ได้ไข่มาแล้วฮะไข่ของ Dead Worm ก็ถือว่าดีฮะในคลิปนี้ได้ของดีมาเยอะเลยว่ะโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> นะฮะคุ้มแบบสุดๆเลย มากลับมาถึงบ้านแล้วฮะตอนนี้แล้วก็ใกล้มืดแล้ว <laughs> แล้วกระต่ายมันมาได้ไงวะเนี่ย นั้นก็ไปฆ่ามันแล้วกันนะเผื่อมันจะ drop เป็นเท้ากระต่าย drop ปะไม่ drop นะฮะโหแม่ง <laughs> โอกาส drop นี่มันยากนะแล้วไข่พวก Mermaid นี่ผมยังฟักมันไม่เกิด <laughs> ทำไมมันไม่เกิดนะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแล้วก็ไอ้นี่เกิดมาแล้วฮะไอ้นี่มันทำให้ lag มากเลยไอ้บาราโคเนี่ย โอเคแล้วก็ขอเคลียร์หน่อยแล้วกันนะฮะไอ้พวกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งให้หมดนะฮะ เฮ้ยนี่ก็มันสะท้อนได้อะ โอเคฮะ มันหันหลังปะเฮ้ยมันหันหลังมันหันหลังนี่เอาเฮ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย โอ้นาย โอ้นายโกงแล้วมั้งเนี่ย มึงรู้เฉยเลยมึงหันมาฟุบเลยฮะหันมาโคตรไว What the fuck โอเคฮะนั้นก็เอาหัวมังกรมาประดับบ้านละกันตกแต่งแถวตรงนี้ละกัน มันถึงบ้านตรงนี้โอเคฮะนี่ไง โคตรเท่เลยโอเคฮะ โอ้เท่มากเท่มากแล้วก็ dead worm มานี้นั่นก็ฟักตรงแถวไหนดีเนี่ยฮะ ฟักแถวนี้ละกันโอเค ตรงนี้แหละนะฮะ spawn มาเลยเรียบร้อยนะฮะ เป็น dead worm จิ๋ว โอเคแล้วก็โอ้มืดแล้วตอนนี้ <laughs> ในเกมมืดแล้วฮะ แต่ว่าต้องเอาของเก็บอะของที่แบบได้มาเยอะ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนละกันนะแล้วก็เอาเป็นอันนี้เก็บก่อนละกันเอาอะไรเก็บก่อนดีวะ <laughs> อันนี้เก็บก่อนฮะเป็นแอปเปิลทอง enchant นะนี่คือแบบของ rare มากฮะ แล้วก็อันนี้ TNT เก็บไป อันนี้เก็บเก็บเก็บแล้วก็อันนี้เก็บไปฮะ diamond นี้ก็เก็บด้วยละกันหน้ากากนะฮะของเจ้าบาราโค เรามีแบบครบหรือเปล่าเนี่ยน่าจะครบอยู่นะ แล้วก็นี่เก็บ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 ไปหมดนะของมันเยอะมากอะต้องเคลียร์ของให้หมดอะในตัวเนี่ย กระดูกมังกรก็เก็บไปก่อนแล้วก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเฮ้ยไก่เฮ้ยผมลืมปิดประตู ปิดก่อนหืมเกือบละเฮ้ยเราได้ไข่มาฟักสิ ได้ไก่ไหมเนี่ยไม่ได้ไก่มาโอ้โหแม่งโอกาสเกิดมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยนายอ่ะ โอเคฮะเปิดประตูไว้ก่อนละกันอันนี้ โอเคก็ประมาณนี้ในคลิปนี้ <laughs> ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย